ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ ผมไม่เคยคิดว่าจะลุกขึ้นมาห้ำหั่นอะไรกับใคร ผมก็เลยต้อง ลุกขึ้นมาทวงถามตามสิทธิ์ของผม สำหรับพี่ผู้จัดท่านนี้ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะ ขอแค่พี่จ่ายเงินผมมาก็พอครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ กอล์ฟอนุวัฒน์นะครับ ขอบคุณน้องรถเมย์นะครับที่ช่วยเป็น กระบอกเสียงให้กับพี่แล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยนำเสนอข่าว แล้วก็ขออภัยสื่อมวลชนบางท่านนะครับที่ พี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมัน จริงๆแล้วมันก็ผ่านมา ราวๆห้าปีแล้วนะครับ ละครเนี่ยก็ on air จบไปแล้ว แล้วระหว่างทางนะครับระหว่างการถ่ายทำเนี่ยมันก็มีการจ่ายเงินมาบางส่วน แล้วพอถ่ายทำเสร็จ ละคร on air จบ ก็มีการ ชำระเงินงวดสุดท้ายเข้ามา โดยมีการจ่ายเป็นเช็ค แต่ทีเนี้ย เช็คมันติดสปริงครับ ระหว่างนั้นก็มีการติดตามทวงถามมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ก็ถูกเลื่อนมาตลอด เลื่อนมาจนถึงวันนี้ครับ ผมเนี่ยคนทำงานนะ ผมมีอาชีพนักแสดง อาชีพนักแสดงเราเนี่ยมันก็อาชีพ รับจ้างธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ พอมีคนจ้างให้เราไปทำงานเราก็ไปทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่นะฮะ ทีนี้พอทำงานเสร็จเราก็ควรจะได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้เนาะ ผมก็มีครอบครัวมีพ่อแม่ต้องดูแล มีภรรยามีลูกที่อยู่ในวัยเรียน ทุกคนก็อยู่ในความรับผิดชอบของผม ผมก็เลยต้อง ลุกขึ้นมาทวงถามตามสิทธิ์ของผม เข้าใจนะครับว่ามันมีปัญหานะ แต่พอมีปัญหาเนี่ยมันก็ต้องหาทางแก้ไขครับ แล้วก็พยายามทำให้ได้ตามที่พูดตามที่ตกลงกันไว้นะครับไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเฉยๆ พอทวงถามไปทีนึงก็มาบอกว่ากำลังพยายามอยู่ ถามไปทีนึง ก็บอกอีกว่าก็กำลังพยายามหาทางอยู่ ผมว่ามันควรจะมีแนวทางที่ชัดเจน ว่าตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่ หรือมีทางออกแบบไหน ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ วิธีการแบบนี้ไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยนะครับ ผมไม่เคยคิดว่าจะลุกขึ้นมาห้ำหั่นอะไรกับใคร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ พี่น้องคนในวงการบันเทิงด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ผมว่าครั้งนี้มันเกินไป ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ สำหรับพี่ผู้จัดท่านนี้ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะ ขอแค่พี่จ่ายเงินผมมาก็พอครับ ขอบคุณครับ